สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่ IHL Podcast โดยคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศ หรือว่า ICRC ประจำประเทศไทยค่ะ ดิฉันมนสิชารุ่งชวานนท์นะคะ เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ สำหรับ Podcast ของเรานะคะ จะมาเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับประเด็นกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ International Humanitarian Law หรือที่เรียกกันสั้นๆว่า IHL ค่ะ โดยเราจะพูดคุยกันในแง่มุมต่างๆ ตั้งแต่การวิเคราะห์สถานการณ์ปัจจุบัน ไปจนถึงการนำหนังหรือว่าเหตุการณ์สำคัญมาพูดคุยกันผ่านมุมมองทางกฎหมายค่ะ เราอยู่กับคุณศิปกรณ์จงชวนิชนะคะ ที่ปรึกษากฎหมายของ ICRC คุณนิกกี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสำหรับประเด็นของเราในวันนี้นะคะ เป็นหัวข้อที่ต้องบอกว่าถูกขอเข้ามาเยอะมากค่ะ เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งใน top 3 3 คำถามที่ผู้ติดตามของเราทางโซเชียลมีเดียเนี่ยบอกว่าอยากให้พอดแคสต์ของเราหยิบมาบอกเล่าแล้วก็นำเสนอนะคะ ซึ่งก็คือคำถามเรื่องความแตกต่างระหว่างกฎหมาย2ตัวค่ะ คือกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศหรือที่เรียกกันว่า IHL กับกฎหมายอีกตัวค่ะ คือกฎหมายสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศ หรือว่า IHRL นะคะ IHL กับ IHRL เนี่ย นอกจากจะมีชื่อคล้ายกันแล้วเนี่ยว่าจะมีความเหมือนหรือว่าแตกต่างกันอย่างไรนะคะ วันนี้คุณอิกกี้ก็จะมาเล่ากันให้ฟังอย่างละเอียดค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ มาเข้าคำถามแรกกันเลยดีกว่า กฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ หรือว่าตัว IHL เนี่ยคืออะไรคะคุณอิกกี้
กฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศหรือว่า IHL นะครับผมเป็นกฎหมายที่วางหลักสิทธิหน้าที่และความสัมพันธ์ระหว่างฝ่ายต่างๆในกรณีที่มีการขัดกันทางอาวุธหรือว่าสงครามเกิดขึ้นครับก็คือจะมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องคือสนธิสัญญาเจนีวาและพิธีสารเพิ่มเติมซึ่งหลักกฎหมายพวกนี้เนี่ยระบุถึงสิทธิและความคุ้มครองของผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสงครามเช่นพลรบพลเรือนทหารที่ได้รับบาดเจ็บและไม่สามารถสู้รบต่อได้เชลยศึกและผู้ได้รับความคุ้มครองอื่นๆครับ IHL ยังได้ระบุถึงข้อห้ามหรือว่ารูปแบบมาตรการการสู้รบบางอย่างเพื่อจำกัดผลกระทบที่อาจก่อให้เกิดความเสียหายหรือความทรมานที่ไม่จำเป็นครับเช่นการห้ามใช้อาวุธบางประเภทหรือจำกัดการโจมตีที่จะส่งผลกระทบอย่างไม่จำเป็นหรือไม่เหมาะสมต่อพลเรือน IHL เนี่ยบังคับใช้ในบริบทของการขัดกันทางอาวุธเท่านั้นโดยการขัดกันทางอาวุธเนี่ยมี2ประเภทคือการขัดกันทางอาวุธที่มีลักษณะระหว่างประเทศหรือที่เรียกว่า International Armed Conflict หรือที่เรียกว่า IAC และการขัดกันทางอาวุธที่ไม่มีลักษณะระหว่างประเทศที่เรียกกันว่า Non-International Armed Conflict หรือเรียกว่า NIAC ครับ
ค่ะ แล้วทีนี้เราขอมาถามอีกตัวหนึ่งค่ะ คือ IHRL ค่ะ ตัวนี้นี่คืออะไรคะ มันต่างกันยังไงคุณอิกกี้
กฎหมายสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศหรือที่เรียกว่า IHRL นะครับผมก็คือเป็นกฎหมายที่มีพื้นฐานมาจากหลักสิทธิมนุษยชนซึ่งเป็นหลักการหรือว่ากฎหมายที่ค่อนข้างใหม่มีรากมาจากกฎหมายหรือแนวคิดสมัยยุคเรืองปัญญาที่เรียกกันว่า The Enlightenment นะครับเช่นคำประกาศอิสรภาพของสหรัฐอเมริกาในปี 1776 และคำประกาศสิทธิมนุษยชนและพลเรือนของฝรั่งเศสในปี 1789 แต่ในกฎหมายสิทธิมนุษยชนมาเติบโตจริงๆหลังช่วงสงครามโลกที่2ครับ เพราะว่าได้รับการรับรองโดยสหประชาชาติเป็นแผนกหนึ่งของกฎหมายระหว่างประเทศ ซึ่งมีเอกสารสำคัญมากอย่างหนึ่งก็คือปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนหรือว่า Universal Declaration of Human Rights นะครับ โดยตอนแรกตัวเอกสารตัวนี้เนี่ยไม่ได้มีข้อผูกมัดทางกฎหมาย แต่ตอนหลังได้มีการออกเป็นสนธิสัญญาที่สนองหลักการในปฏิญญา2ฉบับก็คือกติกาสากลว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองหรือที่เรียกว่า ICCPR แล้วก็กติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิทางเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมหรือที่เรียกว่า ICESCR ครับผม
โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะคุณนิกกี้ทีนี้ก็น่าจะเข้าใจนะคะว่าตัว IHL กับ IHRL เนี่ยจุดเริ่มต้นก็ต่างกันแล้วก็มีรายละเอียดที่แบบมีความแตกต่างกันหลายอย่างค่ะแต่ว่าทีนี้เราอาจจะมาขอพูดถึงในรายละเอียดกันอีกนิดนึงอะค่ะไม่ทราบว่าคุณนิกกี้จะสามารถอธิบายให้ผู้ฟังฟังได้ไหมคะว่าถ้าเกิดมีคนถามว่า2ตัวนี้เนี่ยมันเหมือนกันไหมหรือมันต่างกันยังไงเนี่ยนิกกี้จะสามารถอธิบายให้ฟังโดยละเอียดยังไงได้บ้างอะค่ะ
จริงๆแล้วกฎหมายทั้งสองแขนงนี้เนี่ยมาจากแหล่งเดียวกันก็คือการรับรองคุณค่าความเป็นมนุษย์ ซึ่งกฎหมายสิทธิมนุษยชนมีวัตถุประสงค์ในการคุ้มครองเคารพและรักษาสิทธิของมนุษย์ทุกคนที่พึงมี ก็คือเป็นสิทธิที่ติดตัวมากับมนุษย์ตั้งแต่เกิดทุกคนนะครับและมีผลบังคับใช้ในทุกบริบท ยกตัวอย่างเช่นสิทธิในการแสดงความคิดเห็นสิทธิในการนับถือศาสนาหรือว่าสิทธิในเพศสภาพครับผมส่วนกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศเนี่ยเป็นข้อกำหนดที่มีผลบังคับใช้ในเฉพาะบริบทของสงครามเท่านั้นนะครับผมเพื่อคุ้มครองศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เช่นการคุ้มครองพลเรือนที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการสู้รบการคุ้มครองสถานพยาบาลหรือว่าสถานที่สำคัญทางวัฒนธรรมครับผมส่วนการคุ้มครองทางกฎหมายของกฎหมายมนุษยธรรมไม่สามารถลิดรอนได้ไม่ว่าในกรณีใดๆก็คือเมื่อมีสงครามเกิดขึ้นก็ต้องปรับใช้ในทุกกรณีกับทุกๆฝ่ายอย่างเท่าเทียมกันแต่ว่าสิทธิมนุษยชนเนี่ยอาจถูกระงับลิดรอนได้หากมีความจำเป็นนะครับอย่างเช่นเป็นการรักษาความปลอดภัยของรัฐแต่การกระทำดังนี้เนี่ยต้องให้ได้สัดส่วนและเหมาะสมไม่ส่งผลให้เกิดการเลิกปฏิบัติและไม่ขัดกับกฎหมายระหว่างประเทศซึ่งรวมไปถึงกฎหมาย IHL ด้วยครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยสิทธิมนุษยชนบางอย่างเนี่ยไม่สามารถระงับหรือว่าลิดรอนได้อย่างเช่นสิทธิในชีวิตสิทธิในร่างกายสิทธิในการไม่ถูกทรมานหรือว่าการกระทำการที่โหดร้ายหรือไม่เป็นมนุษย์นะครับผมหรือว่าสิทธิในการที่ไม่ถูกดำเนินคดีซ้ำซ้อน
อันนี้อาจจะขอถามย้ำอีกครั้งให้ท่านผู้ฟังแบบเข้าใจว่าเข้าใจถูกไหมนะคะ คือหมายความว่าตัวกฎหมายที่เป็นกฎหมายมนุษยธรรมเนี่ยลิดรอนไม่ได้เลย ไม่ว่าจะในกรณีไหน แต่ว่ากฎหมายที่เป็นตัวสิทธิมนุษยชนเนี่ยถ้าเกิดมีกรณีบางอย่างเกิดขึ้นเนี่ยสามารถระงับได้บางอย่าง แต่ไม่ใช่ทุกอย่างตามที่คุณนิกกี้กล่าวไปเมื่อกี้ถูกไหมคะ
ถูกต้องครับผมเพราะว่ากฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศปรับใช้ในเฉพาะสงครามเท่านั้นครับก็คือต้องปรับใช้กับทุกๆฝ่ายอย่างเท่าเทียมไม่สามารถลิดรอนได้เลยคือเมื่อเกิดการปะทะเมื่อเกิดการต่อสู้หรือว่าเกิดสงครามขึ้นแล้วเนี่ยกฎ IHL จะปรับใช้ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้กับทุกๆฝ่ายที่มีส่วนร่วมในการต่อสู้ครับผมในขณะที่กฎหมายสิทธิมนุษยชนเนี่ยจะปรับใช้อยู่ตลอดเวลาในสถานการณ์ปกติแต่ว่าจะมีบางส่วนที่สามารถลิดรอนได้เพื่อความจำเป็นของการอยู่รอดของรัฐครับผม
ค่ะ คราวนี้มาพูดถึงเรื่องการละเมิดกันบ้างนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นคะ ถ้าเกิดว่าเราพบว่ามีการละเมิดตัวกฎหมาย IHL หรือว่าตัวกฎหมาย IHRL ขึ้นนะคะ คุณนิกกี้
ในทางพื้นฐาน หากมีการละเมิด IHL อาจมีการดำเนินการทางอาญา และอาจเป็นความผิดร้ายแรงในทางกฎหมายระหว่างประเทศครับ คือความผิดอาชญากรรมสงคราม หรืออาจเป็นความผิดรูปแบบอื่นๆก็ได้ เช่น การก่ออาชญากรรมต่อมวลมนุษยชาติ หรือการทำลายล้างเผ่าพันธุ์ เหล่านี้เนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้ไม่ว่าจะมีสงครามหรือไม่นะครับ โดยหากรัฐที่เกี่ยวข้องหรือว่ารัฐของผู้ก่อเหตุไม่สามารถหรือว่าไม่ยินยอมดำเนินการเนี่ยศาลอาญาระหว่างประเทศอาจเข้ามาดำเนินการได้ โดยสามารถเข้ามาดูได้หากคู่กรณีเป็นรัฐสมาชิกสนธิสัญญากรุงโรม หรือถ้าหากว่าสำนักงานอัยการของศาลอาญาระหว่างประเทศ ได้มีการตรวจสอบว่ามีมูล และศาลมีเขตอำนาจ และได้ทำการส่งฟ้องครับ จริงๆแล้วเราความผิดทั้งหลายที่กล่าวมาเนี่ยก็เป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนไปในตัวอยู่แล้ว เช่น การก่ออาชญากรรมต่อมวลมนุษยชาติ ก็สามารถเข้าใจได้ว่าเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรง กว้างขวาง และเป็นระบบ ซึ่งกรณีดังกล่าวนี้เนี่ยเกิดขึ้นได้ทั้งในสถานการณ์สงครามและไม่มีสงครามครับ โดยทั่วไปกฎหมายสิทธิมนุษยชนจะเพ่งเล็งที่การกระทำของภาครัฐและผู้มีอำนาจปกครองเป็นหลัก เพราะการรับรองคุ้มครองสิทธิต่างๆเนี่ยเป็นหน้าที่ของรัฐ และหากภาครัฐล้มเหลวหรือไม่ยินยอมในการรับรองคุ้มครองสิทธิประชาชนที่ได้รับการยอมรับเป็นสากล เช่น สิทธิ LGBTQ หรือสิทธิเสรีภาพในการแสดงออก ก็สามารถถือได้ว่ารัฐละเมิดสิทธิมนุษยชนแล้ว ในทางกลับกันนะครับ IHL และกฎหมายอาญาระหว่างประเทศเนี่ยสามารถผูกมัดระดับปัจเจกได้เลย เช่น นายพล นายทหาร รัฐมนตรี เจ้าหน้าที่ หรือบุคคลปัจเจกที่อาจกระทำความผิดในบริบทของอาชญากรรมระหว่างประเทศครับผม
มีคำถามน่าสนใจนะคะว่าถ้าเราพูดกันว่ากฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศหรือว่าตัว IHL เนี่ยถูกนำมาใช้เฉพาะสถานการณ์ที่เป็นสงครามหรือมีความขัดแย้งเท่านั้น แล้วอย่างนี้เราจะสามารถรู้ได้อย่างไรคะว่าสถานการณ์ที่มีความรุนแรงเนี่ยมันถึงขั้นคำที่ว่าเป็นความขัดแย้งแล้วหรือเปล่า อันนี้คุณอิกกี้จะสามารถอธิบายให้ผู้ฟังทางบ้านเข้าใจได้ไหมคะ
มีหลักกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับประเด็นนี้ในกฎหมายระหว่างประเทศแผนกคดีเมืองที่เรียกว่า Public International Law นะครับผม ซึ่งกฎหมายนี้เป็นแขนงหลักที่รวมไปถึงกฎหมายสิทธิมนุษยชนแล้วก็ IHL ด้วย ดังนี้เนี่ยในหลักการทางกฎหมายตัวนี้เนี่ยแบ่งแยกระยะเวลาก่อนเกิดการขัดกันทางอาวุธที่เรียกว่า jus ad bellum rights to war นะครับผม และหลักต่างๆที่มีผลเมื่อมีการขัดกันทางอาวุธแล้วที่เรียกว่า jus in bello หรือว่า rights in war หรือว่า law of war หรือที่เรียกว่า IHL นั่นเองครับผม jus ad bellum เนี่ยวางหลักถึงข้อแม้หรือสถานการณ์ต่างๆที่รัฐสามารถเข้าสู่สงครามหรือใช้กำลังทางทหาร เช่นการป้องกันตนเอง และการอนุมัติให้ใช้กำลังโดยสหประชาชาติ โดยหลักการเหล่านี้มีการบัญญัติไว้ในกฎบัตรสหประชาชาติ ทั้งนี้เนี่ยประเด็นที่เกี่ยวข้องนั้นเป็นประเด็นทางการเมืองระหว่างประเทศและความสัมพันธ์ระหว่างรัฐนะครับ ในส่วนของ jus in bello เนี่ยกล่าวสั้นๆเลยก็คือ IHL เป็นกฎหมายที่วางหลักสิทธิหน้าที่และความสัมพันธ์ระหว่างฝ่ายต่างๆในกรณีที่มีการขัดกันทางอาวุธ จำกัดขอบเขตการสู้รบและลดทอนความทุกข์ทรมานของผู้ได้รับผลกระทบอย่างไม่เลือกฝ่ายครับผม เนื่องจาก IHL เนี่ยเป็นกฎหมายที่ไม่มีนัยยะทางการเมืองและไม่เลือกฝ่าย จึงบังคับใช้กับทุกฝ่ายที่เป็นคู่ขัดแย้งในสงครามโดยไม่คำนึงถึงเหตุผลทางการเมืองหรือความชอบธรรมในการทำสงคราม เป็นหลักกฎหมายที่มุ่งเน้นเพื่อช่วยเหลือบรรเทาทุกข์เพื่อนมนุษย์ด้วยกันเท่านั้นครับ
ถ้าอย่างนี้หมายความว่าสมมติว่าเหตุการณ์ไม่ใช่สงครามหรือว่าความขัดแย้งนี่มันหมายความว่า IHL ก็ไม่มีความสำคัญหรือเปล่าคะ
IHL มีความสำคัญในบริบทที่ปราศจากสงครามเช่นกันครับ โดย ICRC เองก็ได้มีการเจรจาและสนับสนุนรัฐต่างๆ ให้ปลูกฝังการเคารพหลักมนุษยธรรมและนำหลักกฎหมายที่เกี่ยวข้องมาปรับใช้ ทั้งในองค์กรของรัฐ เช่น กองทัพและตำรวจ และในสถานศึกษา เช่น มีการสอน IHL ในระดับมหาวิทยาลัยครับผม นอกจากนี้เนี่ย ICRC ยังมีส่วนในการสร้างความรู้และสร้างความตระหนักในหมู่นิสิตนักศึกษาและครูบาอาจารย์ต่างๆ ในกิจกรรมต่างๆ ทั้งนี้เนี่ยเป็นการสร้างรากฐานแนวคิดเรื่องการป้องกันผลกระทบและปัญหาทางมนุษยธรรมที่อาจเกิดขึ้นในกรณีฉุกเฉิน ซึ่งจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือและความเข้าใจที่ตรงกันจากทุกภาคส่วน โดยกิจกรรมดังกล่าวก็มีอย่างเช่นการแข่งขัน IHL ภาคภาษาไทยและภาษาอังกฤษครับผม
พูดถึงเรื่อง IHL กับการศึกษานะคะ ต้องแอบบอกคุณผู้ฟังไว้ก่อนว่าในเทปต่อไปค่ะ เราจะมาลงลึกในประเด็นนี้กันมากขึ้นนะคะ ว่ากฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศเนี่ยมีการสอนในประเทศไทยอย่างไรในมุมมองของอาจารย์ค่ะ แต่ว่าแขกรับเชิญคนต่อไปจะเป็นใครขออุบเป็นความลับไว้ก่อนนะคะ สำหรับวันนี้ท่านผู้ฟังก็น่าจะพอได้เห็นภาพกว้างระหว่างความแตกต่างของกฎหมาย2ตัวคือตัว IHL แล้วก็ IHRL กันไปแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่ามีคำถามเพิ่มเติมเนี่ยสามารถฝากไว้ในกล่องคอมเมนต์ได้แล้วเดี๋ยวแอดมินจะตามไปตอบให้อาจจะเป็นในเทปต่อๆไปค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณอิกกี้นะคะ คุณสิปกรณ์ที่มาเป็นแขกรับเชิญในรายการของเราค่ะ
ขอบคุณมากครับผม
แล้วก็พบกันในเทปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนที่มาฟังแล้วก็เจอกันในโอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ